เป็นแกน้อยตกปลาก็เป็นแกหีปุ๊บปุ๊บไม่เคยนอนจะไม่ทำผู้กูกินสมัยได้ให้โหลก็มาเลยเกี่ยวโรมเม่วาาโอเม่วายลูกปน์เมวายลูกปนสร่างที่ปน ให้พึ่าไกูโล่เอาข้าวมาให้กันเอากล้วยมาให้วิเปปี่ันเศบาทไม่มียังนะโอ้มาไม่กูตามมันเออหัวไหนวาข้าวกั้นกล้วยวิปีเบารปีเบัที่อยูบุีอู่นด่นาะ้ค ใายพุธเดี๋ยวจะคนอื่นไปเอาเดี๋ยวนอนรอกพายไปพุธที่เดียวนั่งใหายยันแม่ขาดขาหน่องจะเตื้นไปเลยไอ้กัดเลือดข้อคอ ok ghê quanh thằng Tề tê mê đồ khăn náy râu cầm mê đồ. You ghê a rơi tang nè Thế lâu bốn năm nè ghê ngan mà mà đứng cái qua ờ, rồi, trường bến nằm, Khăn dễ cao mà này trời, cuốt cuốt rồi, Ồ, trời rơi, đầm mi, đầm mi mì, đầm mi, đang hát theo con chào trường bến mà. Mày cười mí yên Thương mí này rơi lầm non nè, bình lầm rê Mà tính sao giúp Ôi trăm mật phải sao. Mày rù Nét lèo Dù mày chừng thiết quan cổ cao Một phục ơi, này rồi kỳ sáng muôn ไม่สมควรจะมาที่ว่าไปตายเงิไม่รู้ไปจกในใจในเยินน้าจะนายอำเภอนายทหารก็ยังไม่รู้มามาจากเงินเร็มมาเลยไม่ไป宝马จะเทียดีเอาไว้ ไปรอบไปท้ามท่ามก็ได้เลยไม่มีโ่ไปรีบกัดมาโมดมินกุี่นามาจานนั้นถ้าเรารู้เรามีการนนได้โเอ้ยวันไหน r อยกี่สั่งเนื่อนไม่สมควรจะมาสิ้นชีวะ พินดับเรือลำนันแต่ไมอยู่ไปจอดในร